รู้ไหมคะว่าตอนนี้คุณซื้อกู้ซื้อคุณจะได้โฉนด
โฉนดบ้าน
ที่ดิน อันนี้คือโฉนด
โฉนดบ้าน
ที่ดิน ค่ะเจ้าของบ้านเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยที่ได้บ้านแล้วก็พร้อมกับโฉนดบ้าน
ค่ะโอเคธอส.เป็นแบงค์แรกนะคะที่ทำการให้ผู้กู้ซื้อ ได้นำโฉนดกลับบ้านนะคะทางธนาคารทางแบงค์เขาจะเก็บเป็น electronic file นะคะทุกวันนี้อาจจะมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะส่วนเจ้าของบ้านก็จะได้นำโฉนดตัวจริงอยู่กับ
โฉนดบ้าน
พี่ดลบ้านสวยอยุธยานะคะวันนี้มีเคสของคุณเกวลีนะคะเจ้าของบ้านวรุณีซอย1นะคะฟัง ความรู้สึกและก็ความคิดเห็นในการขั้นตอนการยื่นสินเชื่อนะคะว่าเป็นยังไงบ้างซื้อบ้านกับพี่ดลนะคะเดี๋ยวไปฟังสวัสดีค่ะปุ้ยฝ้าย
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะได้บ้านหลังใหม่หลังนี้
ดีใจมากเลยเพราะว่าหนูว่าเป็นคนไม่มีบ้าน
ค่ะ โอ
เผ้อิญมา
ค่ะ
ตอนนั้นกำลังจะหาบ้านใช่ไหมพี่ก็เลยมาเจอบ้านหลังนี้แล้วแฟนถูกใจเลยมาให้พี่แนะนำหนูว่าขั้นตอน
อ่ะ โอเค ค่ะ เตรียมเอกสารใช่ไหมคะยังไงบ้างเอกสารที่ใช้
ที่จะ ใช่ หนึ่งเตรียม statement สองแล้วก็สลิปเงินเดือนสามแล้วก็ เครดิตบูโรแล้วไปรับรองการทำงาน
ค่ะคุณปุ้ยฝ้ายทำงานที่นิคมไฮเทคเนาะ
ใช่ค่ะ
อายุงานเยอะกี่ปีแล้วคะประมาณ
5 ปี
ก็เลยมีศักยภาพคล่องในการยื่น
ใช่อยากได้บ้านด้วยอะไรด้วย
สินเชื่อบ้านโอเคค่ะใช้เวลาในการยื่นสินเชื่อเอกสารครบก็ประมาณ
ค่ะ 3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
แล้วก็ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้ทำไมมีโฉนดตัวจริงแล้วเหรอคะหมายถึงว่า
แป๊บเดียวเอง ใช่ค่ะ ทางธนาคารวันโอนนี่คือว่าเขาจะให้กับไอ้นี่มาเลย
ทาง โฉนดตัวจริงมาเลยเป็นความภูมิใจเลยได้โฉนดกลับ่บ้านด้วย
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
โอเค ก็เก็บรักษาดี
คือว่า อยากให้คนที่ไม่คิดจะซื้อบ้านขอให้ คิดเยอะๆเพราะว่าถึงเราซื้อไว้แล้วถ้าเราอยากกลับบ้านนอกบ้านหลังนี้
ๆค่ะ
เราก็ขายได้ต่อ
เป็นทรัพย์สินของเราในอนาคตได้ด้วยโอเค
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ได้เป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน
ใช่ค่ะ
มีบ้านเนาะร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิต
สาธุ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะพาลูกค้ามาเป็นชื่อน้ำประปานะคะมิเตอร์น้ำที่การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขั้นตอนการเปลี่ยน ชื่อมิเตอร์ไฟฟ้านะคะนำสำเนา การซื้อขายสำเนาโฉนดนะคะสำเนา ฝากกดติดตามพี่ดลบ้านสวยอยุธยาจ้า